สวัสดีค่ะ เสียงดังจักหน่อยค่ะ เสียงรถ <laughs> มื้อนี้ไปหาเห็ดค่ะ ลองมาส่องเบิ่งแถวใกล้ๆบ้านนี่ล่ะ ผัวนอนบ่ตื่นก็เลยย่างออกมา มาเล่น อยู่บ้านอยู่ในบ้านอะไรก็เบื่อนะ ค่ะมื้อนี้บ่ได้เรียน มื้อนี้เรียนเอาเองก็เลยหนีเรียน <laughs> หนีเรียนเข้าป่าค่ะ ค่ะนี่อัน อันนี้เป็นข้างหลังเป็นโรงงานกระดาษค่ะ เห็นบ่คะ ค่ะ อันอยู่ใกล้ๆบ้านนี่ค่ะภูเขา แต่ว่าข่อยบ่คุ้นเคยทางนี้ดอก แต่ข่อยก็ลองมาหาเบิ่งหามันพ้อเห็ดเนาะ มาผู้เดียวอากาศดีอยู่ <laughs> แต่ว่าย่างไกลจักหน่อยค่ะ เพราะว่ารถมันเข้าบ่ได้ เพิ่นปิดอันประตูเนาะ คนเข้าได้แต่ว่ารถเข้าบ่ได้เสียมันก็เลยต้องย่างไกลจักหน่อย <laughs> เดี๋ยวสิให้เบิ่งทาง พู้นน่ะทางขึ้นไป <laughs> ไกลเติบ นี่เห็นวิวค่ะ เบิ่งวิวนำ <laughs> ให้ชมวิวด้วย <laughs> วิวสวยมาก โรงงานกระดาษค่ะ มื้อเช้าวานฝนที่ตกอะนะบัดนี้มันบ่ตก มันแดดออกก็เลยออกเบิ่ง ออกหาเห็ดเบิ่งจักคราว ถ้าบ่มีก็กลับเท่านั้นล่ะค่ะ <laughs> ค่ะ นี่พ้อเห็ดแครอท เนี่ยค่ะ แต่ว่าข่อยบ่เก็บดอก เนี่ยถ่ายให้เบิ่งซื่อๆค่ะหลายอยู่ เห็ดแครอทพู้นเข้าไปข้างในอีก ซุมนี้มันออกริมทาง ป๊าดเบิ่งค่ะ เบิ่งเบิ่งเห็ดอันนี้พู้นน่ะเต็มอยู่ หลายคักพู้นน่ะ เห็นบ่ค่ะ เห็ดอิหยังเกาะเพิ่นเอิ้น เห็ดมังกรติ เห็ดลายมังกร เห็ดเกล็ดมังกรหรืออิหยังซี้ หลายค่ะเบิ่งพู้นน่ะ บานเบิด ผู้เพิ่นมักกินก็เพิ่นก็เก็บอยู่แต่ข่อยบ่มักปานใดพู้นน่ะ เป็นหมู่เลยค่ะ หาบเมียบ้านบ่ไหวแล้วนี่ <laughs> หลายคักเพียสิไปช้าๆพู้นลงไปพู้น หลายค่ะเพื่อนๆ ทั้งพุ่นก็มีอีก เดี๋ยวไปเบิ่งทั้งพี่ หลายคักค่ะ ข่อยพยายามสิบ่หมุนไว้เนาะ เพีย ลงมาพี่อีกค่ะพู้นน่ะ เป็นหมู่อยู่ หลายแฮงค่ะ <laughs> เบิ่งเห็ดดอกนี่ค่ะ เป็นตาได้บ่ เห็ดน่ะหลายโพดค่ะ แต่ว่ามันอันนั้น มันขึ้นราแหม ขามันบ่ได้แล้ว พู้นน่ะ เน่าค่ะเพื่อนๆ หนอนกิน พู้นน่ะ กินไปเบิดแล้ว เห็นบ่ ดอกมันก็บ่ บ่ได้ เห็ดหลายหลายแต่ว่าเน่าขึ้นราเบิด คล้ายๆว่ามันบ่ถูกอันนี้แหม บ่ถูกแสงแดดหรือจั่งใด เห็ดหลาย เนี่ยมันสิเป็นขึ้นราจั่งซี้ ล้มตายขึ้นรา คล้ายๆว่ามันอั่นแสงแดดมันบ่ลอดเข้ามาหรือจั่งใด เห็นบ่ค่ะ นั่นน่ะ ขึ้นราเป็นจั่งซี้เลยนี่ หลายหลายข้อยย่างขึ้นมา เนี่ยมันสิเป็นแบบเนี้ยค่ะ มันสิเป็นแบบนี้ทั้งป่าเลย เพราะว่าแสงแดดมันบ่อั่นลอดเข้ามาได้ ป่ามันทึบ แต่เห็ดหลายอยู่ เดี๋ยวออกไปป่าใหม่เนาะค่ะ ที่มันโล่งๆ เนี่ย <coughs> เนี่ยค่ะสิเป็นจั่งซี้เน่าถิ่มเบิด เนี่ย เห็ดหลายโพด เห็ดอันนี้ก็หลาย เนี่ยมันสิเป็นจั่งซี้ หลายคัก แต่มันอั่นขึ้นรา เห็นบ่ค่ะ เห็ดหลายโพด เห็ดผึ้งน่ะหลาย มันสิเป็นจั่งซี้เลยเนี่ย ห้อย มันบ่สมบูรณ์แหม มันก็แม่นอยู่มันออก มันสิออกโดนแล้วมันก็สิเฒ่า แต่ว่า มันขึ้นราส่วนหลาย เนี่ย เบิ่งค่ะ พู้นเห็ด กระโจดกระเจียดอยู่ แต่มันเฒ่าเบิดแล้วล่ะ เห็ดอันนี้รู้สึกจะเป็นเห็ดเผิ่งขม โอ้ย หนูน้อย เห็ดเผิ่งขมดอกซุมนี่ หลาย อัน ถ้าเราบ่มาเบิ่งเราก็บ่รู้เนาะ ป่าใดมีเห็ด แต่ข้อยคิดว่าเป็นเห็ดเผิ่งขม มันแต่ดอกใหญ่ๆ อันนี้แม่นขมบ่ มันก็บานถิ่มเบิดแล้วล่ะค่ะ เนี่ย บานถิ่มเบิด อันนี้ใครอยู่หานอยู่มั้ง เนี่ยค่ะ เห็นบ่เป็นจั่งซี้ เดี๋ยวข่อยสิปาดเบิ่งขามันเด้อ มีแต่ดอกจนทนจนเทนพู้นน่ะ อู้เห็นบ่ มันบานมันเน่า สิปาดเบิ่งขาว่ามันเป็นตาเอาบ่ เขาว่าเห็ดเผิ้งอันเนี้ยมันมันสิออกขมนะคะ เนี่ย มันสิออกขม ขามันได้อยู่ เดี๋ยวผ่าเบิ่งก็ได้ จั่งบ่หิ้วไปมันหนัก โอเคอยู่ค่ะขามัน บ่ได้แต่ดอก <laughs> ขามันสวยอยู่ ค่ะเบิ่งดอกนี้ ดอกนี้ได้อยู่ ได้อยู่ค่ะ ป่าเป็นมิดซีรีจั่งใดบุ บ่มีคน <laughs> ก็เป็นตาย้านเนาะ คือยังมีข้อยผู้เดียว <laughs> ข้อยก็ย้านอยู่ แต่มันหั้นบ่ไกลเรือนดอก บ่ไกลหม้องข้อยอยู่นะ ย่าง ย่างเอาก็ได้ สวยอยู่ค่ะ โอเคอยู่ ข้อยคิดว่าเห็ดเผิ้งอันนี้มันสิออกขมนะ เนี่ย แต่ก็ไปลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เห็ดผึ้งขมหลายหลายค่ะเพื่อนๆ เบิ่งดอกนี้เป็นตาได้บ่ เห็ดผึ้งขมนี่หลายคัก ดอกนี้พอได้อยู่ มันขึ้นราเบิด ขึ้นราแล้วก็เน่าทิ้ง ป่ามันทึบแรง มันแดดมันบ่เข้า แดดบ่ส่อง เพิ่นบ่ได้ อั่น ตัดกิ่งต้นไม้เห็นไหม มันก็เลยรก เนาะค่ะ นี่พอได้อยู่ <laughs> ค่ะเห็ดอันนี้เบิ่งคล้ายๆเห็ดขี้กระเดียนบ้านเราเนาะ เนี่ยค่ะ ที่อั่นชาวบ้านแต่ว่าบ้านเรามันสิดอกน้อย เนี่ยสีคือกันเลย สีก็ยังเห็ดขี้กระเดียนเลยค่ะ <laughs> บ้านข้อยเอิ้นเห็ดขี้กระเดียน อันนี้คือกัน เนี่ย แต่ข้อยบ่เก็บดอกค่ะข้อยถ่ายให้เบิ่งซื่อ <laughs> มันก็ยังเห็ดขี้กระเดียนบ้านเรา พ้อเห็ดมันปูค่ะ <laughs> จนว่าเฒ่า มึงเนี่ย จนว่าอันนั้นแล้ว จนว่าอัน นี่แหมสิแห้งทิ่มแล้วแหม <laughs> ป่าแถวบ้านมันหาเห็ดยากยากตัว มันอัน บ่คือแบบเราออกไป ออกไปนอกๆจักหน่อย แบบว่า ชั่วโมงหนึ่งเนาะค่ะ ออกห่างชั่วโมงหนึ่งประมาณเนี้ย อู้ อันนี้จะว่าสิแห้ง แบบว่าห่างอันจากหม่องหม่องเราอยู่เนี่ยชั่วโมงหนึ่งออกไปข้างนอกเมืองจักหน่อยจั่งซี้ เห็ดหลายหลายอีหลีบ่ได้เว้าเล่น หลายอีหลีเบิ่งว่ามีอีกบ่เอ้ยข้อยก็ย่างเมื่อยย่างขึ้นไปเทิงๆที่ไหนได้เห็ดมันอยู่ข้างล่างค่ะ ขึ้นไปเทิงๆนะขึ้นไปเบิ่งย่างจนว่าล้าแต่ว่าก็ดีอยู่ดอกย่างขึ้นไปเบิ่งย่างให้เหี่ยออกย่างออกกำลังกายพร้อม แต่มันหั้งย่างขึ้นมันหั้งเมื่อย มันบ่มีเห็ดให้เราได้เก็บจั่งซี้นะ เดี๋ยวหาเบิ่งอีกก่อนค่ะ เบิ่งค่ะข้อยมาพ้อเห็ดอันนี้อีกแล้ว หลายหลายเบิ่งพู้นน่ะพู้นเกิดเป็นหมู่ขึ้นไปพู้นเลยข้อยบ่เก็บเพราะว่าข้อยบ่มักข้อยเลยบ่เก็บเบิ่งได้เห็ดเผิ้งมันสิเป็นจั่งซี้เบิดแหม เนี่ย สิเป็นเน่าเป็นจั่งซี้ขึ้นรา ดอกอ่อนๆก็เป็น ดอกที่บ่ทันได้บานก็เป็น ป่ามันทึบเกินมั้ง เห็ดมังกรนี่หลายอืมมาเบิ่งว่านี่เห็ดหยัง <laughs> โอ้ เห็ดผึ้งเน่าโอ้ยแหมมันเป็นจั่งซี้แหม เห็ดป่านี่เป็นแบบนี้เบิด เนี่ย ทั้งที่อ่อนอยู่แต่ว่าหั้นเป็นขึ้นรา เป็นเน่าขึ้นรา อาจเป็นเพราะมันบ่ถูกแดดค่ะ เนี่ย เนี่ยสิเป็นจั่งซี้หลายคักเนี่ย เห็ดผึ้งดอกนี้จ้า โอ้ยปวดแขนแล้วเด่น โอ้ย ขาด โอ้ยสาหัวเถอะ สวยค่ะ โอ้ยเบิ่ง อันหมวกมันเป็นงอกๆ อืม คำแน่แล้วล่ะ เบิ่งค่ะเป็นตาได้บ้างสิ เถาบ่ละมั้ง โอ้ยจนว่าขึ้นละ อืมเสียดายแฮง ขาเป็นตัวเอาไปทอดกรอบได้บ่ <laughs> กินดอกบ่ได้กินขาดิ กินดอกบ่ได้กินขาแทน บ่มีหนอนกะโอ้ยเด้ คำแน่แล้วล่ะค่ะ เอาขาไป กินแทนเอา <laughs> ไปเบิ่งดอกนี้ก่อนค่ะ นี่ โอ้ย เป็นยังไงเนาะนี่ หึ เป็นตาได้บ่จังสิ เป็นตาได้บ่โอ้ย ได้แต่ขาคือว่าล่ะ เนาะค่ะ เพิ่งเคยอยู่หานตัวนี้ โอ้ย ปาดเบิ่งก่อน ขาเน่า โอ้ย ขาไปเราเห็นบ่ค่ะ สิเอาขามันซั่นดิ เบิ่งดอกเด้อ เดี๋ยวพาเบิ่งดอก ขานี่ได้อยู่ดอก หนัก ย่านแต่มีหนอน โอ้ยบ่มีหนอนค่ะ แต่ว่าเอารังผึ้งมันออกเอา รังผึ้งมันเฒ่า โอ้ย เป็นทรงนี่ ได้บ่ เดี๋ยวสิย่างลงแล้วล่ะ จังน้อยก็ได้กลับบ้านแล้ว ได้อยู่ดอกเนาะ หมวกมันสวยอยู่แหม ดำปืด <laughs> เบิ่งดอกนี้ค่ะ บ่มีไผเห็น ขึ้นลาบ่ บ่ขึ้นนะ ได้อยู่ ได้อยู่จ้า เบิ่งอัน เบิ่งดอกนั่น เฒ่าจนเทิน มีคนมาปาด มีคนปาดเบิ่งอยู่ เบิ่งค่ะ ให้เบิ่งดอกนี่ปาด สุดยอดเลยค่ะ ปาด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 เสียดายแท้ ปาดงามแฮง ปาดที่โทเบิ่ง ขามันก็บ่ได้แล้วล่ะ ปาด <laughs> สะอ่อนมันเฒ่า เอาบ่ได้เว้าเล่นเด้อพุ่น มันเฒ่ามันใหญ่คักพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ ถ่ายเอารูปกันนะฮะ ตาข่อยบ่ดี ข่อยย่างเหยียบเบิ่ง <laughs> เหยียบมิ่งเป็นอันนี้เลย มุนเงียบๆ พุ่นน่ะปาด ขึ้นหลายแล้วพุ่นน่ะ มองนี่ข่อยเคยเห็นมันขึ้นตอน ตะกี้เนาะโอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งค่ะ พุ่นน่ะ โอ้ยบัดสิเมียบ้านซ้ำ เบิ่งค่ะเบิ่งเพียเพีย เพีย แล้วก็ขึ้นไปพุ่นอีก เด้อสิให้ไปเบิ่ง สิเก็บเอาเท่าที่สิเอาได้ค่ะ ดอกมันยังน้อยอยู่ พี่ ขึ้นมาพี่ นี่ก็แม่น ขึ้นมาพี่เด้อค่ะเด้อ เพียเพีย พูดหน่อยๆแน่ๆแม่นเบิด เพียมาเพียมาเพียเดี๋ยวมาเก็บเอาดอกงามๆเพียอยู่เพีย มึงนี่มันซุ่ม นี่ค่ะอุ้ย เพียเพียเพีย พี่เพื่อนๆเอ้ยโอ้ย เพีย เพีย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  โอ้ยเฝ้าเก็บเอากันค่ะ โอ้ยใหญ่แล้วตัวนี้ อันนี้ใหญ่แล้วนี่ ปาดกำลังว่าสิย่างกลับย่างมาซองเมืองทั้งนี้ซื้อเด้ เพราะว่ามันเคยออกหมองเนี่ยช่วงที่มันออกหลายๆอ่ะ ตีมปลาเลยแหละ หมองเนี่ย หมองนี่คนสิย่างผ่านเนาะ อุ้ยเบิ่งค่ะ กำลังใหญ่ ข่อยเคยเห็นมันออกอยู่นี่นะ ได้เบิ่งเบิ่ง เพียเพีย เพียเพื่อนๆ เห็นบ่คะ หมองนี้สิส่งหกจากหน่อยคนที่ย่างไก่ เด้อหอดเหยียบพุ่นแล้วเนี่ยข่อยเหยียบเนาะ ข่อยบ่เห็นเว้ย เบิ่งเด้อค่ะเบิ่งเด้อ สิฟ้าวหยุมเอา เดี๋ยว ผัวสิมาหับ โอ้ย น่ะ อุ้ยงาม เดี๋ยวเด้อค่ะ เอาถุงกัน ข่อยฮอดเหยียบพุ่นแล้วเนี่ย ข่อยบ่เห็นเนาะ พุ่นน่ะ ขึ้นไปเทิงๆแม่นอีก แถวนี้มันซุ่ม กันเด้อ เก็บใส่ถุงกัน เดี๋ยวสิลืมหม่อง ปีนี้ถ้ามีเวลาสิเก็บขายอยู่ค่ะ ขายแบบแห้งก็ได้ ข้อยสิเปิดเว็บไซต์อัน ขายของอยู่ค่ะ ข้อยอันผัวข้อยกำลังเฮ็ดอยู่ เป็นเว็บไซต์อัน ช้อปปิ้งออนไลน์ไหม เว็บช็อปไหม มีของของไว้ถ้าขายหลายอยู่ สิมีพวกเห็ดพวกหยังพร้อม <laughs> เก็บไว้เก็บไว้ ค่ะ ขายแบบแห้ง นี่จ้า อุ้ยงาม เปล่าเก็บก่อน โอ้ย มันกำลังออก ข้อยก็ไปย่างหาแต่อยู่ทางพุ่นเนาะ ที่ไหนได้มันออกอยู่นี่นำทางนี่ โอ้ย เบิ่งเบิ่ง เบิ่งเอาเด้อค่ะ แบตกะสิเบิด เพีย โอ้ย ของสาย เพียพี่น้องเอ้ย เพียเพีย เพียเพีย ป๊าดเพีย เห็นบ่ค่ะ เห็นบ่ ตาลาย เพียค่ะเพื่อนๆ ได้เก็บก้อนหมู่เลยค่ะ <laughs> ได้เก็บก้อนหมู่แล้ว รถเลียนผ่าน ป๊าด มันใหญ่แล้วแม่อันนี้ มึงดู กวางดากถ่ายรูปมัน <laughs> รถเลียนมาพอดีสองคัน โอ้ยโอ้ย ใกล้สิห้าโมงแล้วมั้ง อุ้ย บัดสิพ่อมาพอตอนกลับบ้านห้ามนี่ เม็ดไหล ค่ะเว้าเรื่องเว็บไซต์เนาะ อัน สิมีพวกเสื้อผ้าพวกหยัง ของใช้ สายชาร์จ ไอโฟน เป็นสิละ ค่ะ ที่อัน ทยอยสั่งมาขาย สันเดมาลงอันอัน เว็บช็อปขาย พอได้เงินใส่หน้าหนาว เอ้ย อัน เนาะค่ะ ข้อยก็สิเอาเห็ดแห้งนี่ลงขายนำ เฮ็ดเป็นแพ็คละร้อยกรัมสิเนาะ ก็ดีอยู่เด้ล่ะค่ะ ช่วงหน้าหนาวเขาเก็บไว้เบิ่งดูพุ่นน่ะ จนใหญ่แล้ว เอ้ยช่วงหน้าเก็บเห็ดนี่เขาก็เก็บไปไว้ เก็บไปอบไว้ ที่จริงบ่ต้องใส่เครื่องอบก็ได้ ผึ่งไว้มันก็แห้ง เห็ดซุมเนี่ย ข่อยมากินเห็ดอันนี้อยู่เนี่ยมันแซ่บ เห็ดดำเนี่ย อืม เบิ่งเด้อค่ะเด้อ กำลังงามเลย บ่คิดว่ามันสิออกอยู่หม้องนี้เนาะ เพีย คลิปเก็บเห็ดก็ เป็นคลิปมื้อเดียวกันนี่แหละแต่เพียงแต่ว่า มันสิได้แบ่งเป็นหลายคลิป เพราะมันยาวค่ะข้อยเก็บเห็ดหลายอยู่มื้อนี้ จั่งใดก็ บ่เป็นหยังเนาะ พอได้เบิ่งค่ะ อันนี้มันทรงแห้งๆ อันนี้ทรงคิงๆ เห็นบ่ค่ะ อืม สะอ่อน ได้มาเก็บก่อนหมู่ <laughs> ได้มาเก็บก่อนเพิ่น โอ้ยเพีย กำลังงามเลยค่ะ อืม เห็ด ดอกกะหักฟ้าวเนาะ อืม หม้องนี้แหละที่มันออกตะเกีย ที่มันออกแบบสะอ่อนออกแบบอันนี้เลย เก็บบ่หวาดบ่ไหว จนได้เมียบ้านได้ซื้อนี่ เดี๋ยวเบิ่งอีกค่ะ ค่ะสิย่างเมียแล้วล่ะ อัน เห็ดน่ะมีอยู่ค่ะ แต่บ่มันบ่แม่นเห็ดที่ข้อยต้องการนะ ที่ข้อยถ่ายให้เบิ่งนั่นล่ะ อันพวกเห็ดเผิ้งเห็ดหยังมันก็ขึ้นราเบิด มันเป็นเชื้อราเป็นอิหยังซั้น ป่ามันก็ทึบ เห็ดมีนะคะ เห็ดน่ะ มีหลายเห็ด <laughs> แต่ว่ามันหั้งบ่เป็นตาเก็บค่ะ มันเป็นเชื้อราหลาย ข้อยก็เลยบ่ได้เห็ดค่ะ แต่ว่าข้อยก็ได้ถ่ายให้เบิ่งอยู่ดอก เห็ดนะ <laughs> เป็นเห็ดพวกอัน อิหยังก็เห็ดลายเกล็ดมังกร เห็ดผึ้งก็ขึ้นราเป็นขาวๆงอกๆเต็มเลยค่ะ แล้วก็เห็ดมันปูมันอาจสิมีค่ะ แต่ว่าป่ามันบ่เป็นตาเข้าป่ามันทึบแรง มันบ่โล่งแหม เราก็ย้านเนาะถ้าเราเข้าไปข้างในคักจั่งซี้นะ เพราะว่ามาผู้เดียวเนาะ ก็เลยบ่ถิ้ม บ่ถิ้มข้างทางปานใดค่ะ บ่บ่ห่างจากทางนะ ค่ะ เดี๋ยวสิย่างลงแล้วล่ะ <laughs> ได้ถ่ายให้เบิ่งจักหน่อยก็ยังดีเนาะค่ะเนาะ ป่ามันเป็นจั่งซี้ น่ะ เห็นบ่คะ เพิ่นบ่ได้ตัดกิ่งไม้เนาะค่ะ ป่าเขาภูเขาเนี่ยบ่ได้ตัดกิ่งไม้ มันก็เลยบ่โล่ง มันบ่โล่ง มันบ่โปร่งอะนะ เฮาเข้าไปเฮาก็บ่เป็นตาเข้าเนาะ ค่ะก็มื้อนี้ก็ส่ำนี้แหละเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า ขอบคุณที่กดติดตามนะคะ